ผมขอไม่คุยกับคนดูนะครับ ขี้เกียจ ผมขอไม่คุยกับคนดูนะครับ ขี้คร้าน สุดมาสุดท้าย เบื่อ ไม่ เหี้ย ปิดเกตกู
มึงไปนั่งเจ๊บาวเนาะกับเมียเพิ่นเนาะ แม่นว่าผมขาดเนาะ มึงบ่ต้องไปนำแล้วว่าซั่น กูจับหากินแล้วมึงเอามาแลนหาเขาแตกนี่สภาพจังซี่ จับหากินอยู่ในกู กูยอมได้ขี้ต้มพร้อมแล้วเว้ย ถ้าเรามึงบอก 3 มื้อแล้ว มึงลำพวกเขานี่ พวกเขาบ่กล้าเว้า
งานกูบ่ได้นะ เขาอยู่ยาก
ซึ่งหน้าแผนซึ่งนี้ เดี๋ยวจะไป เดินมาดูกันว่า แจ้งว่าบ่เป็นนำเนาะ เฮ็ดซื่อๆ นะ อ้างว่าแต่เฮ็ดให้ลูกเรียน บ่ได้ว่าดอก อันเฮ็ดให้ลูกเรียน แต่เจ้าก็เบิ่งนำว่า ให้ลูกเรียนก็ปล่อยเสียมาก็แข่งกันหมดนะ แล่นพาของเขาเบิด
เสือกหลังมาหาหมู่เพิ่นได้ บ่แม่นดอก
แล่นเฮ็ดแล่นเอง แล้วเอาเปรียบคือเฮ็ดตัวน้อย ให้เปรียบน้อย จะได้เกษียณ แม่นบ่ล่ะ คืออยู่แล้วว่าเจ้าของหาไปหาเขาอะ เตรียมเอาเรื่องกัน
อีกเจ็ดมา
เอาบ่ถือหัวเขาได้ บ่แม่นว่าถือจริง บ่ได้สภาพมาเขาก็บ่เสียดายเนาะ ว่าใส่แต่เฮาแล้ว เอาดีเนาะ เสียดาย
เอาสร้างมาจากการแข่ง
บ่หลอกตาเลย
ไปขาย
ต่อไปจะฟังมาหนักโซ่นะครับทุกคน
เออมีประโยชน์
ผลประตูขายนะครับไม่ใช่ว่ามันรีสต็อกไปแล้ว ทีนี้ขายกูรีบ นี่ฟาร์ม แต่ผมอาจจะไม่ได้ฟาร์มสามดาบนะครับผมฟาร์มเงินด้วย
ที่ขับ
ผมอาจจะไม่ได้ฟาร์มสามดาบนะครับทุกคนเพราะว่าผม
น้ำหลายเลยได้อจ้าได้เลยเราไปสูบมาใหม่
จะฟาร์มเงินให้ถึง10 ล้าน เผื่อคลิปนี้ขายกูจะได้ซื้อ ตอนคลิปกูบอกว่าจะไม่คุยกับคนดูแต่ตอนนี้คุยเฉย
ติดตามหอนมานะ
ไม่กลัวตาย ตัวอีทำไมมีสระอีด้วย คลิปนี้ได้โปรดอย่าเกิน15 นาที สักนิดหนึ่งคำถามก่อนที่ผมน่าจะไป I wanna keep นั่งชิลอยู่ริมหาดทราย แล้วจากไป ไปวะ ผมอาจจะได้ฟาร์มมาร์คกีตาร์ด้วยนะครับ แต่อาจจะไม่นะ กูต้องหาวัตถุดิบอีก วัตถุดิบยิ่งหาได้ หายากอีก คำถามก็ที่ผมมันจะไปอ่ะ I wanna keep you till you ริมหาดทรายจากไป I wanna keep you till you ใกล้แล้ว มาใกล้จะตันแล้ว 5 นาทีสุดท้าย อีกนาทีครึ่งแล้วผมจะปิดคลิปเชี่ย แล้วมันไกลแล้วด้วยเชี่ย ตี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 เร็วตีเร็ว ผมต้องรีบตี รีบตีด่วน ผมไม่ได้เปิดโปรเลยนะครับคน ผมเล่นมือนะ ผมไม่ได้ให้ AI เล่นแล้วผมพากย์เสียงนะ ถ้าเกิดให้ AI เล่นมันก็ต้องมีอะไรบนหน้าจอแปลกๆเลยดิ มีกับน้ำก็ที่ผมจะไปอ่ะ I wanna keep until you ริมหาดทรายไกลแล้วเชี่ยตะกี้กู โอ้โห โคตรเหม็น ใส่ตัวเอง อย่าได้กลิ่นตัวเองด้วย Go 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 ใกล้แล้ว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  go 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 อีกไม่นาน สองตัวสุดท้าย หนึ่งตัว Yes. โอ้ shit.
ทุกคน ทุกคนมองเห็นอะไรไหมครับ เอ้ย ใครที่ดูจนจบขอให้โชคดี ไม่เกลือเหมือนผมที่กูสุ่มได้แต่ล็อกเก็ตไอ้เหี้ย ถ้าเกิดใครไม่กดไลค์ ขอให้ดวงเกลือเหมือนกู เฮ้ย อย่างน่าเลย โคตรปรบมือ ไง <sighs> โคตรนาน ไอ้เหี้ย ก็อดเบด ต่อไปจะเป็นกีตาร์บูมแน่ แต่ว่ากูจะรีสแต็กได้หรือเปล่าวะ ไม่เป็นไร กูก็ลงดันดี เออ แม่ง I wanna keep until you leave my side จากไป นี่คำถามก็ที่จะผมไม่จะไป I wanna keep until you leave my side จากไป ทุกคนปรบมือให้หน่อยดิ รู้นะว่าทุกคนอ่ะไม่ปรบมือให้ผมหน่อยอ่ะ โอ้ กูปรบมือจนจะมือแดงอยู่แล้ว เฮ้ย ไม่ตลก มึงปรบหน่อยดิ เออ ล้อเล่นนะครับทุกคน ทุกคนอาจจะปรบมือนะ ไปละ บาย